สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นอสมครับ เมื่อวันที่15ธันวาคมก็ได้รับค่าบริการเป็น 1,000 บาท ในจำนวนนั้นก็มีหักชกส209 บาทนะครับสำหรับ รอบจ่ายเดือนธันวาคม นะครับจ่ายสงเคราะห์ทายาทผู้เสียชีวิต418ราย และก็มีหัก25 บาทนะครับค่าบำรุงรายปี คนที่หักมากกว่า209 บาท บวก25 บาท อาจจะเป็น300กว่าอะไรทำนองนี้ก็อาจจะมีการหักเดือนที่หักไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านสงสัยก็รายละเอียดก็โทรสอบถามที่สมาคมชกสอสมนะครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับเบอร์สมาคมชกสอสมนะครับ และวันนี้วันที่16ธันวาคมนะครับปรากฏว่า ทางสมาคม มีการโอนเงินคืน25 บาทคืนให้กับอสม คืนเนื่องจากสาเหตุใดชมรายละเอียดกันครับมีคนได้คืนวันที่16ธันวาคมนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยมีข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องหักเงินค่าบำรุงรายปี ตามที่สมาคมได้หักเงินค่าบำรุงรายปีจำนวน25 บาทเมื่อวันที่15ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาสมาคมตรวจพบว่ามีการหักค่าบำรุงรายปีซ้ำกับเดือนพฤศจิกายน คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนได้หักไปแล้ว25 บาทเป็นค่าบำรุงรายปีนะครับ เดือนนี้มาหักอีกก็ซ้ำกันอยู่กับเดือนที่แล้วอยู่ 28,187 คนนะครับ ทั้งนี้สมาคมได้ทำเรื่องโอนเงินคืนให้แก่สมาชิกที่ถูกหักซ้ำทุกท่านแล้วเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 สมาคมขออภัยไว้ณที่นี้นะครับก็ ทางสมาคมก็ โอนเงินคืนให้วันนี้ครับวันที่ 16 ธันวาคมสำหรับคนที่หักซ้ำนะครับ ก็ มีคนคอมเมนต์มาถามทางช่องของเราเหมือนกันว่าไอ้25 บาทนี้หักทุกเดือนหรือเปล่า ก็ไม่ได้หักทุกเดือนนะครับหักปีละครั้งหักไปแล้วเมื่อพฤศจิกายน ส่วนหนึ่งแต่พอวันที่ 15 ธันวาคมไประบบมันมีความผิดพลาดหักซ้ำอีก ทางสมาคมเขาก็เลยโอนให้คืนวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ 28,187 รายนะครับโอนคืนให้แล้วนะครับสำหรับคนที่โดนหักซ้ำ เป็นครั้งที่2นะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ